สวัสดีครับ ผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็กลับมาทำ คลิปขายเหรียญแบบนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านปรับไม่ทันนะครับ ว่าผมจะจัดในรูปแบบไหนนะครับ เดี๋ยวขอเป็นแบบนี้ละกัน เหรียญลงขาย เดี๋ยวผมจะทำช่วงผู้ชายขายเหรียญนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆเข้าใจเองนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวแบ่งปัน ผมมีเหรียญมาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี นักสะสมนะครับ กติกานะครับก็คือใครที่ต้องการที่จะสั่งซื้อเหรียญนะครับ สามารถ ติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะครับ ดูคลิปดูรายละเอียดแล้วว่าเออต้องการเหรียญรายการนี้รีบติดต่อทางไลน์เลยนะครับ ไลน์ ไอ ดี ผมขึ้นไว้ให้ด้านขวามือนะครับ ก็คือ ไลน์ สลานลมแปดแปดแปดนะครับ ไลน์สำหรับซื้อเหรียญนะครับ ดูรายละเอียดก่อน แล้วก็กติกาชัดเจนนะครับ ทุกรายการมีค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาท ผมส่งเป็น อี เอ็ม เอส นะครับ ใส่กล่องส่ง อี เอ็ม เอส แบบนี้นะครับ นี่อันนี้ก็เดี๋ยวแพ็คส่ง ส่งวันนี้นะครับ ผม ส่งของทุกวันไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะครับ เอารายการแรกก่อนนะครับ ผมมีเหรียญสองบาทสีเงิน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ สองบาทสีเงิน สองห้าห้าศูนย์ ในถุงเนี่ย ห้าสิบเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับ คราบเมจิกแบบนี้สามารถล้างออกได้นะครับ ผมเคยล้างเอาเหรียญใส่ขวด แล้วก็เอาแอลกอฮอล์ใส่แล้วก็เขย่าเขย่านะครับ แล้วก็ เอาผ้า ผ้าผ้าแห้งนะครับ เช็ดออก อันนี้คือคือทำความสะอาดได้นะครับสำหรับคราบเมจิกแบบนี้นะครับ ชุดนี้ สองบาทสีเงินปีห้าศูนย์ผมมีห้าสิบเหรียญนะครับ ตกเหรียญละห้าบาทนะครับ ห้าสิบเหรียญ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับเนี่ยใครที่ใครที่สอบถามกันเข้ามานะครับ ผมมารีวิวให้ดูนะครับ รีวิวพร้อมกับแจ้งราคาชัดเจนนะครับ ใครที่สนใจก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับ รายการแรก สอง บาทสีเงินปีห้าศูนย์ ห้าสิบเหรียญ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รายการแรกนะครับ สอง บาทสีเงินปีห้าศูนย์ ห้าสิบเหรียญ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็มีชุดนี้ก่อนอ่าชุดนี้เป็นชุด อ่าเป็นเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบ อ่ามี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  มีซองแข็งใส่แบบนี้นะครับ เป็นแพ็กเกจของกรมธนารักษ์นะครับ ดึงออกมาเป็นแบบนี้ เป็นเหรียญสิบ บาท สภาพไม่ผ่านการใช้งาน ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ อ่า เป็นเหรียญปีสามหกนะครับ แล้วก็ในแพ็กเกจจะมีเหรียญ มีหน้ากลางตรงนี้เปิดออกมานะครับ แล้วก็จะเป็นธนบัตรสิบบาททรงม้า แบบนี้นะครับ อ่า นี่ก็คือ อ่า ธนบัตรนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานเช่นเดียวกันนะครับ เป็นแพ็กเกจนะครับ ชุดนี้เมื่อก่อนอ่ะราคาเกินห้าร้อยบาทนะครับ ผมเคยขาย ห้าร้อย หกร้อย นะครับ แต่ว่าผมได้มาไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ชุดนี้มีหนึ่งชุดผมแบ่งปันในราคาสี่ร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งาน แล้วก็ธนบัตรสิบบาทรุ่นเก่านะครับ แพ็กเกจแบบนี้ของกรมธนารักษ์แน่นอนนะครับ ชุดนี้สี่ร้อยบาทนะครับ มีชุดเดียวนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับ เหรียญสิบบาทหมุนเวียนสิบบาทหมุนเวียนในชุดนี้ขอขอขายเหมาเลยแล้วกันนะครับ ผมมีเหรียญสิบบาทปีสี่สอง สองเหรียญนะครับ สภาพผ่านการใช้งาน แล้วก็ปีสามสี่ <coughs> ปีสามสี่ สองเหรียญนะครับ อ่า สภาพผ่านการใช้งานเช่นเดียวกัน แล้วก็มีปีสี่สาม ปีสี่สาม สองเหรียญ สภาพผ่านการใช้งานนะครับ แล้วก็มีปีสี่สี่ อีกสองเหรียญนะครับ ชุดนี้จะมีเหรียญสิบบาทอย่างละสองเหรียญนะครับ ปีละสองเหรียญก็คือปีสี่สอง สองเหรียญ ปีสามสี่ สองเหรียญ ปีสี่สาม สองเหรียญ แล้วก็ปีสี่สี่ สองเหรียญนะครับ ชุดนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ชุดนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ราคาที่ผมคิดก็คือจะเป็น อ่า สี่สองกับสามสี่เนี่ยเหรียญละสามสิบ แล้วก็ปีสี่สาม สี่สี่เหรียญละสิบห้าบาทนะครับ รวมแล้วชุดนี้ไม่ได้แยกนะครับ ขายเหมาไปเลยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบบาท แปดเหรียญนะครับ มีชุดเดียวนะครับ <coughs> รายการที่สามนะครับ แล้วก็รายการที่สี่นะครับ เหรียญสิบบาท รุ่นแรก ของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ สภาพไม่ผ่านการใช้งาน นี่นะครับ แพ็คเดิมกรมธนารักษ์นะครับ จำนวน สี่สิบ เหรียญ ราคาหน้าเหรียญสี่ร้อยนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นปีหกหนึ่งนะครับ ขายคู่กับเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ปีหกหนึ่งนะครับ แพ็คออกมาเป็นหลอดเหมือนกันนะครับ อ่า นี่นะครับ ปีหกหนึ่งนะครับ ห้าสิบ สตางค์ อ่า หลอดนี้จะมีทั้งหมด ห้าสิบ เหรียญนะครับ ห้าสิบ เหรียญนะครับ ชุดนี้ ขายคู่นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ สอง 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 สองชนิดราคานะครับก็คือได้หลอดนี้ไปหนึ่งหลอดนะครับสิบบาท สี่สิบเหรียญเป็นแพ็คเดิมไม่ผ่านการใช้งานแน่นอนนะครับแล้วก็ห้าสิบสตางค์ อีกหนึ่งหลอดนะครับ สองหลอดนี้ ราคาห้าร้อยบาทนะครับมีชุดเดียวนะครับมีชุดเดียวนะครับ อ่าห้าร้อยบาทนะครับ <coughs> แล้วก็รายการสุดท้ายนะครับเป็นเหรียญ ห้าบาทเรือหงส์ ผมไม่ค่อยได้มาแบ่งปันนะครับอันนี้พยายาม เอานำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับผมมีปีสามสิบ ปีสามสิบในมือผมเนี่ยยี่สิบเหรียญ นะครับปีสามสิบ ยี่สิบเหรียญนะครับ เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานแล้วก็ จะมีปีสามสิบเอ็ดให้ในชุดนี้สองเหรียญนะครับ นี่นะครับปีสามสิบเอ็ด สองเหรียญแล้วก็ปีสามสิบ ยี่สิบเหรียญนะครับ ชุดนี้สามร้อยบาทนะครับ ชุดนี้สามร้อยบาทนะครับปีสามสิบ ยี่สิบเหรียญแล้วก็ปีสามสิบเอ็ด ถามผมมาเยอะเลยนะครับปีสามสิบเอ็ด อีกสองเหรียญนะครับรวมยี่สิบสองเหรียญชุดนี้สามร้อยบาทนะครับใครที่สนใจต้องการที่จะซื้อเหรียญนะครับจากช่องของผมก็ติดต่อได้ทาง ไลน์นะครับ ไลน์ ไอ ดี Saranrom แปดแปดแปด ติดต่อ ไลน์นี้เท่านั้นนะครับ <laughs> ผมจะตอบกลับ สำหรับใครที่สั่งเหรียญมาคือผมจะดู ไลน์ อันเนี้ย Saranrom แปดแปดแปด นะครับรบกวนติดต่อไลน์นี้นะครับจะง่ายแล้วก็รวดเร็วกว่านะครับสำหรับท่านที่ ต้องการจะสั่งซื้อเหรียญจากทางช่องของผมนะครับ นะโอเคนะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ